ช่วงนี้นะครับเป็นความคืบหน้านะครับ ย่านสถานีคลองตะคดอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ เดี๋ยวขบวนสองห้าห้านะครับจะออกจากทางคู่เก่านะครับแล้วก็เบี่ยงเข้าซ้ายสุดนะครับ เข้าทางคู่ใหม่นะครับในโครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ เดี๋ยวขบวนจะจอดที่สถานีคลองตาคตนะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ตอนนี้ขบวนเบี่ยงเข้า ทางคู่สายใหม่แล้วนะครับ บริเวณช่วงนี้ทางคู่สายใหม่สร้างเสร็จแล้วนะครับ แต่ทางเก่ากำลังถูกรื้อแล้วก็ปรับปรุงใหม่นะครับ นี่นะครับเราจะเห็นว่ามีแมคโครนะครับทำงานอยู่ทั้งหน้านะครับ ก็คือการรื้อทางคู่เก่าออกนะครับ เพื่อจะวางทาง คู่ปรับปรุงใหม่นะครับ ที่ย่านสถานีคลองตาคตอำเภอโพธารามนะครับ เราจะเห็นว่าขบวนสองห้าห้านะครับเข้าโค้ง คลองตาคตนะครับ อาคารหลังใหม่เสร็จเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนู่นนะครับ อาคารคลองตาคตนะครับเสร็จเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่นะครับเราจะเห็นงานก่อสร้างบดอัดอยู่ทางด้านขวามือของขบวนสองห้าห้านะครับ เนี่ยแมคโครนะครับกำลังจะทำการ ทำรางเพิ่มนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณ ชานชาลานะครับ ฝั่งตรงข้ามด้านหน้าสถานีคลองตาคตนะครับ เนี่ยสถานีหลังใหม่นะครับ อันนี้หลังเก่า นี่นะครับดูชานชาลานะครับ ชานชาลามีแต่เตาหม้อนะครับยังไม่มีพื้นนะครับ นี่นะครับมีงาน ปรับพื้นนะครับบริเวณด้านหลังชานชาลานะครับ ของสถานีคลองตะคดนะครับอำเภอโพธาราม ราชบุรีนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าของ สถานีคลองตะคดนะครับ ทางใหม่ สองห้าห้าวิ่งทางใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปกลับเข้าทางเก่านะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นว่าขบวนสองห้าห้านะครับ ออกขวาสุดนะครับเพื่อเข้ากลับทางเก่า นี่นะครับ ออกบริเวณหัวประแจนะครับ นี่นะครับ ออกจากทางใหม่นะครับ กลับเข้าวิ่งทางคู่เก่านะครับ ช่วงนี้ก็เสร็จช่วงสถานีนะครับ นี่นะครับก็เป็นความคืบหน้าในย่านของสถานีคลองตาคตนะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ